ศาลสั่งจำคุก 33 ปีกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง 8 ราย เหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่ตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา จากกรณีเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดริมถนนทางหลวงหมายเลข 4066 ในพื้นที่บ้านบือแนลือโบะตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2567 เวลา 7:10 น.หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมพื้นที่ปิดกั้นที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบพยานวัตถุและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการติดตามและขยายผลเพื่อหากลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย จนสามารถนำไปสู่การจับกุมกลุ่มคนร้ายได้ทั้งสิ้น 8 ราย จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อดำเนินกรรมวิธีในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยคนร้ายทั้ง 8 รายประกอบด้วยนายมือแลมะฮะจำเลยที่ 1 นายอัสมิงสาแมจำเลยที่ 2 นายมะกอรีจันทวงศ์จำเลยที่ 3 นายสุไลมานมะแตหะจำเลยที่ 4 นายอามัดสุกรีดาราแมจำเลยที่ 5 นายแวอายุแวตายะจำเลยที่ 6 นายซุนกิบลีเจ๊แนจำเลยที่ 7 และนายนิเลาะมะแตหะจำเลยที่ 8 โดยเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาศาลจังหวัดนราธิวาสได้พิพากษาจำคุกจำเลยทั้ง 8 ราย คนละ 33 ปี มีความผิดฐานก่อการร้าย อั้งยี่ ซ่องโจร สะสมกำลังพล ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการทำหน้าที่โดยไตร่ตรองไว้ก่อน และพระราชบัญญัติอาวุธปืน และวัตถุระเบิด เนื่องจากมีพยานหลักฐานที่เชื่อว่าจำเลยคือกลุ่มคนร้ายในคดีนี้ พิพากษาจำคุกจำเลยทั้ง 8 ตลอดชีวิต แต่จำเลยทั้ง 8 ให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี ลดโทษให้เหลือกึ่งหนึ่ง คงจำคุกจำเลยทั้ง 8 ราย คนละ 33 ปี ขอบคุณภาพข่าวจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าครับ